ข่าวเด่นประจำวัน สาวใหญ่สุดระทม หลังพยายามเล่นของเซนเซแห่งชาเล่ สาวใหญ่ใจสะบึมแห่งเพเดเนียมโซไซตี้สุดช้ำ หลังพยายามจะสะกดจิตเซนเซชื่อดัง ทว่ากลับไร้ผลบุดาบุดาบุดาซ้ำยังถูกของตีกลับจนหมดสภาพ ด้านเซนเซเปิดเผยว่าเคล็ดลับของผมนั้นก็คือ ผมไม่ได้มองเหรียญนะข่าวเศรษฐกิจ ประธานบริษัทรับเหมาทำออนเซ็นเจ้าใหญ่ของเกนาโอด มันไม่เป็นธรรมเธอโดนทำร้าย คินุกาวะคาซุมิ ประธานชมรมออนเซ็นโอด โดนประธานคณะกรรมการวินัยเล่นงาน เจ้าตัวลั่น นี่มันทำเกินกว่าเหตุ ด้านคู่กรณีให้สัมภาษณ์ว่า อยากได้แบบเอาจริงไหมล่ะ จะได้จัดให้แบบตายก็ไม่เสียชาติเกิด ข่าวอาชญากรรม แก๊งเยนกี้ยินดีปีดา แก๊งเยนกี้เขตเกเฮนาประกาศข่าวดีหลังได้รับจ็อบทำรูปปั้นท่านผู้นำจำนวนมาก คาดว่าได้กำไรอื้อซ่า พร้อมทั้งโชว์เช็คให้กับสำนักข่าวดู แต่ว่าผู้คนจำนวนมากต่างติดใจที่บิลนั้นเขียนไปเก็บเงินที่คณะกรรมการวินัย